ครับผมก็สวัสดียามบ่ายๆนะครับ วันนี้เราก็จะพามางมปลานะครับ หลังจากที่ฝนไม่ตกหลายวันนะครับ น้ำแห้งนะครับ ผมก็ดูดน้ำออกนะครับ ตรงนี้ก็มีปลาเยอะนะครับ กลับมากับเพื่อนอาร์มนะครับ กับลุงศักดิ์นะครับ แล้วก็ กองเชียร์ของเรานะครับปอยเต้านะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็ได้ปลาเดี๋ยว ปลาช่อนครับได้ปลาช่อนโอ้ยเฮ้ยอาร์มออกมาแล้ว
เอาอย่าง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
มานะ แม่ ระวังหมาเด้อ
ปลาช่อนหลายตัวครับตัวใหญ่ก็มีครับนี่ครับช่อนตัวใหญ่ ยังมีอีกนะครับ ที่ผมลงไปแล้วนะครับ เหยียบหอยครับ เดี๋ยวส่งไอ้เต้าลงไปเต้าลงไปหาปลาเร็ว
ยังไม่เจอ
ส่งไว้
เล่นแล้ว
โอ้ไม่ครับ โอ้หลายตัวอยู่
บัดยังบ่ซ่อนจ้ะ งั้น
ตรงนี้ก็เป็นคลองไส้ไก่นะครับยาวไปถึงนู้นนะครับนู่นนะครับตรงนู้น รอบบ้านไปเลยนะครับ เฮ้ยปูหน้านะ เดินลงไปงมเลยหน้านะตรงนั้นแหละ ไปอีก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไอ้ยะ เอา
เราจะปูไปปล่อย นี่ตัว
ท่อนเลยละ
นะครับ ช่อนครับ
เอา
รับมารับมา
เดี๋ยวจับไว้ก็เม็กมาได้ หานี่
ปลาช่อนครับปลาช่อนโอ้ย เทลงไป คนละตัวกับตะกี้นะ นั่นน่ะ
วิ่ง
ฮะสวิง
วิ่งมาดักมัน
นี่ไปเอากระบะปูนมากัน ครับโอ้ปลาช่อนครับ โอ้ยเอาแล้วเทเลยเทตรงนี้เลย
เอาใส่จังหักเลยนะโอ้ เดี๋ยว
ปลาลิมครับปลาลิม เทเลยปะ เราก็เอาปูใส่ปูน
เล่นกันลุกไปรู้
ปลาช่อนหลายตัวครับ โอ้ปู หามันคุณหามันคุณ
โอ้ ลวดอะ เต็มเปียกเลย
ตัวนั้น ที่เอามือเครื่องมาด้วย
เด้อปูเด้อ เดี๋ยว ตุ๊บ
หน่อยดูผลงานกันสักหน่อยครับ
มันเล็กไปอยู่อ่ะ มันใหญ่เกิน
ปลาช่อนใหญ่เท่าแขนนะครับเปล่า นี่ แขน
มันตัวใหญ่จัดนะ
สองตัว 3 4 5ตัวปลาช่อน กระปูครับปู หวยได้อะไร มีอะไรตรงนี้มีอะไร ได้ปลาเหรอ เฮ้ยมันกินอย่างไง ตอนนี้เดี๋ยวมันจะมีปลาดุกตัวใหญ่อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราดูดน้ำออกก่อนยังไม่เห็นตัวมันนะครับ แถวเนี้ยครับ น้องน้อยนี่แหละ กองเชียร์ครับ ปู ปู เยอะนะครับเนี่ยครับจม นี่ก็ปูนี่ก็ปูครับ นาได้ มันบ่มๆอยู่ในเนี่ยครับปูตรงนู้นก็มี
ซักมาย้ายย้ายนี่ดูเปิดแล้วซัก มาย้าย
ส่งตัวเลย น่ะใส่คุกเลย เอา นะ โอ้ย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 เฮ้ย เวน ดีบ่ทัน ปู
โอ้
นะเดี๋ยวแล้วมันซัก
เห็นยัง
จะเห็นตัวได้แล้ว
นั่นนะครับเห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ
อยู่นั่นแล้วใกล้แล้ว
นี่แหละนี่ครับนี่
แม่นไหม
ได้เอาไปวิ่งเลย
ลอยน้ำให้หน่อยดิใจเย็นๆยังไงมันก็ต้องพ้นอ่ะวันนี้
ปูนี่
ต้องเอาเตรียมสวิงไว้แล้ววะ ควบอย่างเดียวอ่ะ
มันก็ปูครับ ปูนักก็ได้เนาะ ฮะ ปู
ไหนปูอ่ะ
ลงน้ำไป
สวยไหม อยากเห็นมันแน่เลยนะ
เนี่ย
ร้อนกันเลย
เนี่ย
มันโดด
เนี่ย
อ๋อเนี่ยนะ
นั่นแหละ
เฮ้ยเอาเลย
นั่นแหละ
เอาดิเฮ้ยเร็วดิ
แค่นั้นพอ
โอ้
เฮ้ยเอาวิ่งนะเจออีกตัว
โหดิ โอ้
ถึกตัวเหมือนกัน ปลาอะไรเยอะ
ใช่ไหนพี่ต้อง ใช่นี่เลย
มีแก้วอ่ะ ให้น้ำขึ้นก่อน
ปลาดุกใหญ่
หัวปะ เฮ้ยปูออกไปแล้ว เฮ้ยออกไปแล้ว
เอาที่แต่นี่เกี่ยวกันแล้วนะ
สักระวังปลั๊กพอแล้วไม่ต้องดูดแล้ว โอ้
ไงจะเอาอีกท่อนนี้ไง ท่อนนี้ดูว่า ตัวเบลอเลยอะ ฟ้ามันอยู่เนี่ย
ปลาดุกใหญ่เงา
เอ้ยเจอแต่กระดี่วะ
ดีไม่ต้องเอาแล้วโยนมันไว้นั่นแหละก็ดี
ช่อนไปไหน พอแล้ว
มันมีหรือ
นี่ช่อนสวงเจอแท้ๆนี่แหละ สวง
มันขึ้นมาทำไมปลาน้อยอะ เดี๋ยวสูบน้ำใส่ เอ้ย
ไหนอะ นี่ละพอ เฮ้ย เจอ
เจอบ่
ไปไหนเอ้า
บ่มีแล้ว
ตอนนี้เราก็เอาปลาขึ้นมาแล้วนะครับ นี่ปูนะครับปูหลายตัวเลยนะครับ โอ้ ปูนา ปูนา อันนี้เป็นปลาที่เราขึ้นมานะครับนี่ ปลาดุกใหญ่นะครับดูครับ นี่ครับแล้วก็ปลาช่อนนะครับปลาช่อนกี่ตัววะลุงศักดิ์ปลาช่อน1 2 3 4 5 5ตัว ปลาดุกใหญ่
ห้าก็ดีหนึ่งนี่สอง สาม
5ตัว
สี่ตัวเฮ้ย มีตัวใหญ่นี่ห่าเนี่ยจะโดดออกไปแล้วเนี่ยนะตัวใหญ่นี่สองตัว
นี่ครับ เดี๋ยวเราจะทำอะไรกินกันดีนะครับติดตามชมครับผมตอนนี้ต้มปลาเราก็เดือดแล้วนะครับเราใส่ปลาช่อนกับหัวปลาดุกไปแล้วนะครับเราจะใส่สมุนไพรนะครับก็มีสมุนไพรกับ นี่ครับ เป็นยอดมะขามนะครับใส่ลงไปเลย นี่ครับเป็นตะนาวสีก้านแดงนะครับนี่ครับ จัดไปครับ เดี๋ยวติดตามชมครับผมไปด้วยนะครับนี่ ก็มีเห็ดที่เราเพาะเองนะครับ ผมก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับนี่ครับต้มปลานะครับใส่ใบผักชีใบเลื่อยไปเรียบร้อยนะครับ น่ากินมากเลยครับใส่เห็ดไปด้วยนะครับ นี่ครับผมอันนี้ก็ย่างปลาดุกนะครับ นี่ครับปลาดุกตัวใหญ่ที่เราเห็นนะครับ นี่ครับ ครับวันนี้ก็พามาหากินหาอยู่กันนะครับสำหรับที่สวนวิมานดินนะครับ ก็เราก็เลาะคลองตรงนี้นะครับ เป็นคูไส้ไก่นะครับ ก็ได้ปลามาอย่างที่เราเห็นนะครับ ก็มีปูอีกนะครับ ยังไม่ได้ย่างนะครับ ยังไม่ได้ปิ้งปู นะครับ อันนี้ก็เยอะแล้วนะครับ
เอาปูไหมจะเอาปูมา
ครับก็ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
ปิ้งสองตัวเดี๋ยวจะจับเอง ต้องทำแล้ว
เพื่อเป็นกำลังใจให้วิมานดินฟาร์มของเราด้วยนะครับ
ว่าเดี๋ยวจะทำเอง ต้องใส่เลย
สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะเดี๋ยว เอา
แล้วพบกันใหม่ครับผม
อิน เดี๋ยวจำเอา อินนั่นบ่ได้